สวัสดีครับ ผมนายเกษตร1000ดีครับ วันนี้ครับ ผมจะมาพาเพื่อนๆครับ มาดูเครื่องตัดหญ้าครับ เพราะว่ามีหลายคนถามมาครับว่าเครื่องตัดหญ้าเกษตร1000ดีเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ผมเอาเข้ามาแล้วมันดีมากๆ ใครใช้แล้วก็ติดใจกันหมดเลยครับ ผมก็พยายามทำมาหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อเนาะเรียกสินค้าดีๆแบรนด์ดีๆมาให้กับพี่น้องชาวเกษตร1000ดีเราครับ ยี่ห้อนี้ครับเราพามาดูคาตานะกันครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ สินค้าเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถทักมาได้ อันนี้เรากำลังจะแพ็คส่งลูกค้านะ นี่ตัวคาตานะ เราดูตัวคาตานะกันครับ เอาให้ดูแบบว่าสดๆ เรียวๆ เราต้องดูแบบนี้ครับ เพราะว่าเราเกษตร1000ดีเน้นที่ความจริงใจเนาะ เหมือนทุกครั้งนะครับ ทำไม เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่น้องเกษตร1000ดีอ่ะเยอะขึ้นทุกวันทุกวันเพราะอะไร เพราะว่านี่แหละครับ เพราะว่าเราทำอะไรครับ ถ่ายคลิปนะครับ หรือทำอะไรเราถ่ายสดๆ ถ่ายแบบเรียวๆ ถ่ายให้เห็น จริงๆ อะไรมากมายครับ อย่างมากก็แค่ไปใส่เสียงเพิ่มแค่นั้นแหละ <laughs> อย่างนี้เลย นี่ครับ นี่คือเครื่องตัดหญ้าครับ ยี่ห้อของคาตานะครับ นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะ ถ้ามาจากเกษตร1000ดีนะ ไม่ว่า Power Boom คาตานะ หรือยี่ห้ออื่นทั่วไปครับ คือถ้าเกิดเกษตร1000ดีอ่ะผมจะเลือกมาแล้วครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะขายพวก Power Boom คาตานะ แล้วก็อีกไม่กี่ยี่ห้อครับ ผมจะเลือกสินค้าที่มันคุณภาพให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรเราครับ ได้ใช้ของที่มันดีๆอ่ะ นี่ครับ ดูนะ ดูงานมาครับ เวลาผมไปโรงงานมานะ ผมก็จะไปดูงานมา มันก็จะมีนี่ครับ มีคาร์ดมีแผ่นคาร์ดเห็นไหม มีน็อต มีอะไรอ่ะ งานเนี่ยละเอียด แล้วก็มีคาบูเห็นไหมครับ ก็ใช้คาบูดี นี่ครับ พอใช้คาบูเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูที่เนื้องานครับ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุณภาพ ซึ่งพอเราไปดูโรงงานหรือเราไปทำมาแล้วเนี่ยครับ มันเป็นสินค้าที่มันดี มันขายแล้วไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้ขายที่ 2,350 บาทนะครับ พร้อมส่งให้ฟรี ถ้าเป็นตัว 2 จังหวะเนาะ ตัดหญ้ามี 4 จังหวะกับ2จังหวะกับ 4 จังหวะ ถ้าตัว 2 จังหวะไม่ว่าจะเป็น NB หรือ RBC แบบนี้ครับ นี่เรียกว่าทรง RBC แล้วก็ทรง NB เนาะสีแดง ผมขายที่ 2,350 บาทเท่านั้น พร้อมส่งให้ฟรี แล้วในส่วนของถ้าเป็นในส่วนของตัว 4 จังหวะ 4 จังหวะล่ะ 4 จังหวะตัวไหนหาก่อน นี่ตัว 4 จังหวะครับ นี่ครับ ตัว 4 จังหวะครับ ขายอยู่ที่ 3,500 บาทเท่านั้นครับ พร้อมส่งให้ฟรีต่างหากด้วยครับ ใช่ครับ เราจะเน้นที่คุณภาพเนาะ นี่ตัวเครื่องตัวนี้เราก็ให้ดูไปแล้วครับ นี่คุณภาพการใช้งานมันดีมากๆ เพราะเราไปเลือกมา แล้วก็ตัว 4 จังหวะครับ นี่ครับ 3,500 ตัว 2 จังหวะ 2,350 บาทนะ ส่งให้ฟรี สินค้าเยอะครับ มาดูนี่มาดูหางดูหางดูหาง นี่ครับ หาง หางของยี่ห้อนี้ครับดูนี่หางยี่ห้อนี้ผมทำให้เขาให้โรงงานทำมาเป็นพิเศษครับเป็นสีดำ ให้ไม่เหมือนกับ คนอื่นเขาครับ ความพิเศษของมันคือหนึ่งมันจะมีบูชข้างใน2ตัวครับเวลาตัดเนี่ยปกติเวลาตัดเนี่ยมันจะสั่นใช่ไหม แต่ถ้าตัวนี้มันจะมีบูชรองหน้าบูชรองหลังและตรงแกนนะครับมันจะทำให้ตัวเครื่องตัดหญ้ามันจะไม่สั่นครับพอไม่สั่นเสร็จแล้วเนี่ยครับทุกคนตัดหญ้าแบบไม่ปวดหลัง นะ ใช่ครับ เราพยายามทำตัวที่แตกต่างครับพูดง่ายๆอ่ะผมหาของดีให้กับพี่น้องชาวเกษตรพันธุ์ดีอ่ะใช่ครับ หาเพื่อว่าให้ทุกคนได้ใช้ของที่แบบว่า ผมก็เด็กบ้านๆนี่แหละเนาะ ผมเด็กบ้านๆนี่แหละผมก็อยากให้ทุกคนน่ะได้ใช้ของแบบว่า ราคาสินค้าที่มันจับต้องได้ง่าย เนี่ยแล้วผมก็ทำแบบ สดๆอย่างนี้แหละไม่มีอะไร มากมายครับเราแค่ อยากให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราจริงใจให้ทุกคนได้ใช้ของดีแค่นั้นเองครับนี่ เดี๋ยวให้เด็กมาแพ็คต่อนะส่งของ อันนี้ไป ใช่ครับแล้วก็ พี่น้องชาวเกษตรคนไหนถ้าสนใจปั๊มน้ำก็ติดต่อได้นะครับปั๊มน้ำผมก็มีทั้ง2นิ้วแล้วก็3นิ้วแล้วก็มีในส่วนของเคนโต้ด้วยใช่ครับเลื่อยยนต์แล้วก็มีครับเคนโต้เราก็ขาย 2,500 ครับตัวนี้ครับ 2,590 ทุกอย่างเราจะทำของให้ราคาที่ทุกคนจับต้องได้และได้ใช้ของที่มันดีจริงๆถังพ่นยาก็มี16 ลิตร 20 ลิตรแล้วก็ เลื่อยยนต์ก็มีครับนี่เลื่อยยนต์ยี่ห้อครับนี่ครับยี่ห้อ นี่ของอาจารย์นะครับเลื่อยยนต์นี่ครับ นี่ครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ชนิดเครื่องยนต์นี่ครับขับเคลื่อน 0.7 แรงม้าแล้วก็บาร์ความยาว 11.5 ครับความเร็วรอบแค่ 3,000 รอบครับตัวนี้กฎหมายรองรับครับถูกต้องครับได้รับการรับรองด้วยนี่ครับนี่ก็รอส่งครับรอส่ง เห็นไหมครับนี่ก็การตัดหญ้า4จังหวะรอส่งเนาะ ขออนุญาตไม่แก่เนาะเพราะว่า สินค้าเยอะครับไม่ไหวสงสารเด็ก นั่งแพ็คของส่งของทุกวันเราบางทีเราเห็นเราก็ <laughs> แบบเกรงใจเด็กด้วยผมเป็นคนที่เกรงใจนี่เลื่อยยนต์ครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวที่เราไปรีวิวแล้วก็เอาไปทดลองใช้ให้ลูกค้าดูนะครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับตัวเนี้ยตัวเคนโต้อันนี้เราใช้แล้วนะตัวนี้เราทดลองครับเป็นตัวรีวิวครับเป็นตัวทดลอง ไม่มีน้ำมันถ้ามีน้ำมันจะสตาร์ทให้ดูอยู่ นี่ครับนี่ครับเราก็มีตัวทดลองให้ลูกค้ามีทั้งปั๊ม2นิ้ว3นิ้วเครื่องตัดหญ้าโอ้สินค้ามีอีกเยอะครับไม่ว่าเป็น ด้ามพ่นยาสายพ่นยาเนี่ยเรามีสินค้าที่จะ support กับให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรพันธุ์ดีอีกเยอะแยะมากมายขอแค่ท่านนึกถึงเราคนแรกและท่านสอบถามมาครับเราจะไปหาสินค้ามาให้ท่านแน่นอนครับสินค้าเรามีเยอะครับอาจจะพูดไม่หมดอาจจะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะในเกษตรพันธุ์ดี 095 6463 539 นี่คือเบอร์ตรงผมเลยครับผมหรือว่าสอบถามที่หน้าเพจก็ได้เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินครับช่วยกันตอบหลายๆท่านถ้าตอบช้าเนี่ยต้องขออภัยครับเพราะลูกค้าเยอะมากอดใจรอนิดนึงแล้วท่านจะได้ของดีในราคาที่จับต้องได้ครับไม่แพงครับขายของถูกไปสินค้าไม่ดีครับ ท่านใช้ได้ไม่เท่าไหร่ก็พังท่านก็จะปวดหัว ถ้าเกิดขายของราคาสูงไปมันแพงไปเอาของแบบดีๆเก็บพรีเมียมเหมือนยี่ห้อดังๆเนี่ย มันเราก็จะลำบากในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในการซื้อเนาะแต่ถ้าเป็นสินค้าในระดับราคาที่กลางๆระดับนี่ครับที่ทุกคนสามารถซื้อได้ง่ายๆอ่ะแล้วใช้งานได้ยาวครับ เนี่ยซื้อตัดหญ้าใช้ได้ปี2ปีผมว่าก็คุ้มแล้ว3ปีเนี่ย 2-3 ปีแน่นอนคุ้มครับอยู่ที่เรานะถ้าใช้แล้วก็ทิ้งอ่ะยังไงก็พังแต่ถ้าทุกคนใช้แล้วรู้จักวิธีการเก็บรักษาเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้ยืนยาวคุ้มมากที่สุดนะครับเนาะใครสนใจก็สามารถทัก inbox มาได้เลยวันนี้ก็ ไว้ก็ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าทั้งมีสายเข้ามาทั้งเพจทั้งอะไรเข้ามาแล้วลูกค้าเข้ามาเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ